ดาโลกไม่จำ แซมมี่เหลือเชื่อนุ่งชุดไทยเล่นเวกบอร์ดต้อนรับวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง เรียกว่าวันนี้ตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสอง หรือวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน โดยเหล่าคนบันเทิงจะมาแต่งตัวสวยหล่อต้อนรับเทศกาลวันลอยกระทง เช่นเดียวกับนักแสดงสาวแซมมี่คาเวล ที่ไม่ขอตกเทรนด์วันลอยกระทง แต่จะแต่งตัวชุดธรรมดาโลกก็ไม่จำ เจ้าตัวหยิบใส่ชุดไทย ทั้งผ้าสบายสีฟ้า ผ้าถุงสีชมพูหวานมาก แถมยังมีเครื่องประดับอาทิต่างหูสร้อยคอเข็มขัดแบบเต็มยศ พร้อมกับเล่นเวกบอร์ดไปด้วย แต่ถ้าพูดถึงลีลาการเล่นเวกบอร์ดไม่ต้องพูดถึง บอกได้คำเดียวว่าเลิศมากแม่ แม้จะใส่ชุดไทยและรำไปด้วย แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเล่นเวกบอร์ดแม้แต่น้อย แถมสาวแซมมี่ยังเขียนแคปชั่นติดตลกแบบขำๆในคลิปวิดีโอดังกล่าวว่าหน้าก็ลอยแล้ว กระทงไม่ต้องลอยก็ได้มั้ง ซึ่งหลังจากสาวแซมมี่ลงคลิปวิดีโอดังกล่าวใน ไอ จี ไป ทำเอาหลายคนฮือฮากันใหญ่ ทั้งเหล่าคนในวงการบันเทิงจำนวนมาก และบรรดาแฟนคลับที่อึ้งหนักมากเข้ามาคอมเมนต์กันแบบรัวๆอาทิ น้องสาวพี่เลิศเอาไปสิบเต็มสิบ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเหลือเชื่อ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอเคให้ค่ะ และสุดยอดไปเลย เรียกได้ว่าถือเป็นนิมิตใหม่ ต้อนรับวันลอยกระทง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ